เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นสิริยิ่ง รามกีรติ ลูกเสือสดุดีชั้นพิเศษ เรื่องราวเกี่ยวกับลูกเสือในวันนี้ ผมก็จะนำเสนอเรื่องของเหรียญรามกีรติ ลูกเสือสดุดีชั้นพิเศษ ให้ท่านที่สนใจได้ทราบกัน พระราชบัญญัติลูกเสือ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หมวด ห้า เหรียญลูกเสือและการยกย่องเชิดชูเกียรติ มาตรา ห้าสิบสาม ให้มีเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นสิริยิ่ง รามกีรติ ลูกเสือสดุดีชั้นพิเศษ ไว้สำหรับพระราชทาน แก่ผู้ที่ได้รับพระราชทานเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่หนึ่ง และได้มีอุปการคุณช่วยเหลือกิจการลูกเสืออย่างต่อเนื่องมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี นับแต่วันที่ได้รับพระราชทานเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่หนึ่ง ความเป็นมาของเหรียญรามกีรตินี้ ปรากฏอยู่ในสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติ มีข้อความดังต่อไปนี้ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ คณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต สร้างเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นสิริยิ่ง รามกีรติ ลูกเสือสดุดีชั้นพิเศษ The Boy Scout Citation Medal Special Class เนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี ที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานกำเนิดกิจการลูกเสือไทยในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ และเพื่อเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาครบห้ารอบ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ ตลอดจนเป็นการเสริมสร้างกำลังใจแก่ผู้อุทิศตนให้กิจการลูกเสืออย่างแท้จริง ด้วยเหตุนี้จึงได้มีพระราชบัญญัติลูกเสือในวงเล็บฉบับที่ สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ขึ้น โดยมาตรา สี่สิบเก้า ตรีกำหนดว่า ให้มีเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นสิริยิ่ง รามกีรติ ลูกเสือสดุดีชั้นพิเศษ ไว้สำหรับพระราชทานแก่ผู้ที่ได้รับพระราชทานเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่หนึ่ง และได้มีอุปการคุณช่วยเหลือกิจการลูกเสืออย่างต่อเนื่องมาแล้ว ไม่น้อยกว่า ห้า ปี นับแต่วันที่ได้รับพระราชทานเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่หนึ่ง เมื่อคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติพิจารณาแล้วว่า ผู้ใดสมควรได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นสิริยิ่ง รามกีรติ ลูกเสือสดุดีชั้นพิเศษ จึงจะนำความขึ้นกราบบังคมทูลขอรับพระราชทานต่อไป เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นสิริยิ่งรามกีรติ ลูกเสือสดุดีชั้นพิเศษ มีชั้นเดียว เป็นเครื่องราชอิสริยาภรณ์สำหรับพระราชทานเป็นบำเหน็จความชอบในราชการแผ่นดิน ที่พระราชทานให้เป็นกรรมสิทธิ์ ออกแบบโดยนายพินิจสุวรรณบุญ ด้านหน้ามีลักษณะเป็นรูปไข่ พื้นลงยาสีน้ำเงิน ขนาดกว้าง สองจุดห้า เซนติเมตร ยาว สามจุดสาม เซนติเมตร กลางดวงตรามีหน้าเสือประกอบวชิระเงิน ล้อมด้วยเม็ดไข่ปลาสีทอง และมีรัศมีเงินโดยรอบ แปด แฉก คั่นด้วยกระจังสีทอง เบื้องบนมีพระมหามงกุฎ รัศมีฉลุโปร่ง และเลขเก้าสีทอง ด้านหลังกลางดวงตราเป็นดุม พื้นลงยาสีม่วง มีรูปตราของคณะลูกเสือโลก เบื้องล่างมีอักษรสีเงินว่า เราจะทำนุบำรุงกิจการลูกเสือสืบไป ที่ขอบส่วนบนของดวงตรามีห่วงห้อยแพรแถบสำหรับคล้องคอ ขนาดกว้าง สี่ เซนติเมตร มีริ้วสีเหลืองกว้าง สองจุดสอง เซนติเมตร อยู่กลาง ริมทั้งสองข้างมีริ้วสีขาว กว้าง สาม มิลลิเมตร และริ้วสีดำ กว้าง หก มิลลิเมตร เครื่องราชอิสริยาภรณ์นี้เป็นดวงตราประดับ โดยห้อยดวงตรากับแพรแถบ สวมคอเช่นเดียวกันทั้งบุรุษและสตรี หากประดับกับเครื่องแบบเต็มยศหรือครึ่งยศ จะสวมคอโดยให้แพรแถบลอดออกใต้ปกเสื้อตัวใน ทับผ้าผูกคอ ให้ส่วนสูงสุดของดวงตราจดเงื่อนผ้าผูกคอ แต่หากประดับกับเครื่องแบบลูกเสือจะสวมคอโดยให้แพรแถบลอดออกจากใต้ผ้าผูกคอ ภาพนี้ก็เป็นเหรียญด้านหน้าด้านหลังและแพรแถบตามที่ได้อ่านมาโดยละเอียดแล้วนะครับ กล่องที่ใส่เหรียญรามกีรติจะหุ้มด้วยกำมะหยี่สีเหลือง ตรงกลางฝาปิดมีโลหะรูปครุฑสีทอง เหรียญรามกีรติที่ได้นำมาให้ชมในวันนี้เป็นเหรียญของท่านผู้อำนวยการประกิตธาราพันธ์ อดีตนายกสมาคมสโมสรลูกเสือจังหวัดราชบุรี ซึ่งท่านได้กรุณานำมาให้ชมและบันทึกภาพไว้ โดยท่านได้รับพระราชทานตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นับเป็นท่านแรกของจังหวัดราชบุรีที่ได้รับพระราชทานเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นพิเศษนี้ และท่านก็ยังห่วงใยกิจการลูกเสือของจังหวัดราชบุรีตลอดมาจนถึงปัจจุบัน และที่ท่านทั้งหลายเห็นอยู่นี้ก็คือลักษณะของเหรียญทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ตามลักษณะที่ได้อ่านมาแล้ว เรื่องของเหรียญรามกีรตินี้มีอีกท่านหนึ่งที่อยากจะกล่าวไว้ในที่นี้ด้วย คือท่านดอกเตอร์ชิษณุพงศ์วสุพลวิรุณ ท่านเป็นอดีตนายกสมาคมสโมสรลูกเสือจังหวัดราชบุรีอีกท่านหนึ่ง ท่านได้รับพระราชทานเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยห้าสิบสี่ ในปัจจุบันท่านยังทำงานลูกเสืออย่างต่อเนื่อง และเป็นผู้บริหารค่ายลูกเสือพงรัตน์ที่อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี สุดท้ายนี้ผมก็หวังว่าการนำเสนอเรื่องราวของเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นสิริยิ่ง รามกีรติ ลูกเสือสดุดีชั้นพิเศษในวันนี้ จะได้เป็นประโยชน์ทั้งสำหรับพี่น้องลูกเสือและผู้ที่สนใจทั่วไป อีกทั้งเป็นกำลังใจเป็นแบบอย่างของผู้ที่ทำความดีเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมอีกด้วย ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการประกิตธาราพันธ์และท่านดรชิษณุพงศ์วสุพลวิรุณ ที่ได้กรุณาให้ภาพและข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ